ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะ เราจะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครนะคะ ซึ่งทางศูนย์เนี่ยมีที่มาอย่างไรและตอนนี้ก็มีโครงการอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ รวมไปถึงทำไมในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ยนะคะ ถึงจะเลือกจังหวัดสกลนครในการที่จะตั้งศูนย์แห่งนี้นะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับคุณโรจน์วัฒน์อินทุ่งผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วค่ะ สวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะผอ.คะก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะสอบถามถึงจุดเริ่มต้นนะคะของทางศูนย์การศึกษาพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครแห่งนี้นะคะว่ามีจุดเริ่มต้นเนี่ยความเป็นมายังไงบ้างอะคะ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องจากพระดำรินะครับ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริที่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2525 เป็นหนึ่งใน 6 ศูนย์ศึกษาทั่วประเทศนะครับ ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเป็นตัวแทนของสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในภาคอีสานที่จังหวัดสกลนครนะครับ
อืม
ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยที่มาของการจัดตั้งเนี่ยก็เกิดมาจากปัญหาประมาณ 3 ด้านนะครับ
ค่ะ
ด้านที่ 1 ก็คือเรื่องน้ำกับป่าไม้ เราขาดแคลนแหล่งน้ำนะครับ แล้วก็มีสภาพป่าไม้ที่เสื่อมโทรมนะครับ เราจะใช้ปัญหาอันนี้ที่มันควบคู่ต่อเนื่องกันไปนะครับ เรื่องที่2เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของดินที่เสื่อมสภาพในภาคอีสานนะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นดินทรายที่ไม่มีคุณภาพในการเพาะปลูกนะครับ
อืม
เรื่องที่3ก็คงจะเป็นเรื่องของราษฎรหรือเกษตรกรเราเนี่ยขาดวิทยาการความรู้ในเรื่องของการทำเกษตรนะครับ
ค่ะ
ท่านทรงเล็งเห็นว่าในพื้นที่บริเวณของจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นที่เดียวกับที่ตั้งของพระตำหนักภูพาน ก็น่าจะมีศูนย์การศึกษาสักหนึ่งแห่งเนี่ยเพื่อจะขอแก้ไขปัญหาแล้วก็รองรับปัญหาเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาหลักๆในสมัยนั้นนะตั้งแต่ปี 2525 นะครับ
ค่ะ
ก็เลยจัดตั้งศูนย์ศึกษาขึ้นโดยได้รวบรวมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันทำงานแบบบูรณาการนะครับ
อืม
ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใช้เป็นสถานที่สำหรับการศึกษาทดลองแบบเบ็ดเสร็จนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของการพัฒนาที่ดิน แหล่งน้ำ
อืม
ฟื้นฟูสภาพป่า การวางแผนปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเกษตรกรเนี่ยก็สามารถจะมานำเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็สามารถจะ เข้ามาศึกษาหาความรู้นะครับและเพื่อนำไปปฏิบัติแล้วก็พัฒนาอาชีพ ในที่ตนเองทำมาหากินได้ดีนะครับ
อืม
ก็เป็นที่มาที่ไปของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเมื่อวันนั้นครับผม
อืมค่ะก็คือจุดเริ่มต้นนะคะในการที่จะสร้างศูนย์แห่งนี้ขึ้นมาแล้วเพราะเหตุใดนะคะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือว่ารัชกาลที่9ของเราเนี่ยนะคะได้เลือกเอาจังหวัดสกลนครมาใช้ในการจัดตั้งศูนย์การศึกษาพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยค่ะ
อย่างที่นำเรียนนะครับพระองค์ท่านมีพระบรมวินิจฉัยในการเลือกสถานที่อันนี้
ค่ะ อืม
เราก็อาจจะไม่สามารถจะไป
อืม
ล่วงรู้หรือว่ามีวัตถุประสงค์ของพระองค์ท่านอย่างแน่นอนแต่ที่แน่ๆเนี่ยตรงนี้มันอยู่ติดกับพระตำหนักภูพานซึ่งอาจจะเป็น
อ๋อ
ที่ที่สำหรับเมื่อสมัยก่อนท่านแปรพระราชฐานที่จะเสด็จในจังหวัดอีสานตอนบนนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนการแปรพระราชฐานทีก็อาจจะเป็นหลายวันหลายอาทิตย์หลายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอแปรพระราชฐานอยู่ที่พระตำหนักเสร็จเนี่ยบริเวณแห่งนี้เนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับพระตำหนักก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ท่านสำหรับการทรงงานได้
อืม อืม
ในบริเวณตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งปัญหาของภาคอีสานเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะจังหวัดสกลนครเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของภาคอีสานซึ่งมันมีปัญหาทั้ง3ด้านและทั้งปัญหา3ด้านเนี่ยก็เป็นตัวแทนของจังหวัดอื่นๆในภาคอีสานก็เลยคาดว่าบริเวณตรงนี้คือจังหวัดสกลนครก็ถูกหยิบยกเอามาเป็นศูนย์ศึกษานะครับ
ค่ะ
โดยเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของสถานที่แล้วก็แหล่งน้ำที่จะสามารถจะมา support ทำงานวิจัยในเรื่องของงานต่างๆภายในศูนย์ศึกษาได้นะครับ
อืม
น่าจะเป็นเช่นนั้นครับผม
อืมค่ะแล้วตอนนี้ค่ะภายในศูนย์เนี่ยมีการดำเนินงานในเรื่องใดบ้างแล้วก็มีโครงการอะไรที่น่าสนใจบ้างอะคะ
คือเราก็ดำเนินการตามแนวคิดของพระองค์ท่านนะครับ
อืม
ในเรื่องของงานศึกษาทดลองวิจัยนะครับ
ค่ะ
ในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะ ด้านการเกษตรนะครับ
อืม
นอกจากด้านการเกษตรแล้วเนี่ยซึ่งเป็นอาชีพหลักของประชาชนหรือเกษตรกรส่วนใหญ่ของประเทศเราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เรายังมีเรื่องของด้านการเกษตรที่รวมไปหมดไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์ประมงนะครับ
ค่ะ
อีกนั้นเราก็ยังมีเรื่องของการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกร
อืม
นะครับที่จังหวัดสกลนครนี่ก็เรื่องของครามนะครับสีของครามเอามาผลิตผลิตภัณฑ์ด้านเสื้อผ้าผลิตภัณฑ์ด้านอื่นๆนะครับที่เกี่ยวเนื่องนะครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่เรื่องของการแปรรูปสมุนไพรนะครับเพื่อเป็นยารักษาโรคจังหวัดสกลนครนี่ก็ได้ชื่อเป็นเมืองสมุนไพรอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งการดำเนินการของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเนี่ยแทบจะครอบคลุมทุกมิติในเรื่องของอาชีพทางด้านการเกษตรและอาชีพเสริมระหว่างที่งดทำการเกษตรในห้วงเวลาหนึ่งยกตัวอย่างเช่น ชาวนาเนี่ยครับที่สามารถจะทำปลูกข้าวได้ในช่วงนาปีนะครับ
ค่ะ
แต่ช่วงอื่นเนี่ยก็ยังสามารถเอาองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นภายในศูนย์เนี่ยไปเสริมรายได้ให้กับตนเองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกพืชผักพืชใช้น้ำน้อยนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะครับเอาไปเพิ่มมูลค่าเพื่อที่จะขายยี่ห้อติดแบรนด์ของตนเองนะครับเรื่องของการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของผ้าครามนะครับไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าผ้าฝ้ายทอผ้าไหมย้อมผ้าฝ้ายย้อมผ้าไหมหรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรได้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือผลของการดำเนินงานของโครงการทางศูนย์ศึกษาและการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้นะคะแล้วอยากจะสอบถามผอ.ค่ะว่าก่อนที่จะมีการจัดตั้งศูนย์กับหลังจากที่ได้มีการจัดตั้งศูนย์แห่งนี้แล้วนะคะความเป็นอยู่ของประชาชนในบริเวณนั้นนะคะมีความแตกต่างหรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนบ้างอะคะ
ที่เห็นแน่ชัดเลยนะครับเอาปัญหาที่หนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ
เรื่องของแหล่งน้ำกับป่าไม้เนี่ย จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยตลอดเกือบ40
อืม
ปีเนี่ย
ค่ะ
ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาแบบ 100% เกิน 100% ด้วยซ้ำนะครับด้วยพระอัจฉริยภาพในเรื่องของแนวพระราชดำริในเรื่องของการจัดทำฝายต้นน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าอันนี้
อืม อืม
ทรัพยากรดีขึ้น
อืม
อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
เรื่องวิทยาการเรามีงานวิจัยมากมายเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรนะครับรวมถึงงานวิจัยที่เราดำเนินการเองและกรมกองต่างๆที่เข้ามาร่วมกันอยู่ในศูนย์ศึกษาก็นำงานวิจัยพวกนี้มาส่งเสริมสนับสนุนให้กับกลุ่มชาวบ้านนะครับ
ค่ะ อืม
โดยวัตถุประสงค์หลักของศูนย์ศึกษาเองเรามุ่งเน้นในเรื่องของงานขยายผล
ค่ะ
นะครับเราเป็นจุดที่ทุกคนหลายคนที่ขาดองค์ความรู้และอยากหาความรู้ก็จะเข้ามาเรียนรู้เรามีแปลงสาธิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์ประมงแล้วก็ยังมีแปลงสาธิตให้เรียนรู้และเรายังมีทำหน้าที่ในการเป็นวิทยากรออกไปสู่หมู่บ้านรอบศูนย์ 22 หมู่บ้านนะครับแล้วก็จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนนะครับเพื่อให้ศูนย์เรียนรู้ชุมชนเหล่านี้เข้มแข็งแล้วก็สามารถจะเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรรายอื่นๆได้นะครับยกตัวอย่างการสำเร็จของเกษตรกรหลายๆท่านซึ่งผลชี้วัดตัวนี้เรามีตัวชี้วัดอยู่ตลอดนะครับโดยสำนักงานกปร.เองเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ก็ได้มีรายละเอียดในการชี้วัดในเรื่องของความสำเร็จของประชาชนนะครับเรื่องของการมีศูนย์ศึกษาแล้วสร้างฐานะสร้างประโยชน์สร้างองค์ความรู้ต่างๆยกฐานะของเขาขึ้นมาได้อย่างไรนะครับอันนี้
อืม ค่ะ
เห็นประจักษ์ชัดนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เกษตรกรโดยรอบศูนย์ศึกษาอีกทั้งเรายังจะขยายผลออกไปนะครับตามจังหวัดอื่นๆ
อืม
แม้แต่เรื่องของจังหวัดอื่นๆที่เข้ามาเรียนรู้ดูงานกับศูนย์ศึกษาเราก็มีจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
เรายังมีศูนย์สาขาอีก4แห่งนะครับที่กระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆก็เรียกว่าเป็นต้นแบบตัวอย่างความสำเร็จซึ่งให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องครับผม
อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่าได้สร้างประโยชน์นะคะให้กับหมู่บ้านที่อยู่รอบๆเมื่อสักครู่ท่านผอ.ก็บอกว่ามีทั้งหมดเนี่ย22หมู่บ้านด้วยกันแล้วนอกจาก22หมู่บ้านนี้แล้วอะค่ะผอ.คะยังมีชาวบ้านส่วนไหนที่ได้รับประโยชน์จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้อีกบ้างไหมคะ
เรามีอยู่ 18 อำเภอทั่วจังหวัดสกลนครนะครับ ทุกอำเภอเราได้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ทั้งหมดซึ่งศูนย์เรียนรู้เหล่านี้เนี่ยเขามีสาขาหรือมีลูกข่ายของเขานะครับ
อืม อ๋อค่ะ อืม
ที่จะเรียนรู้เนี่ยบางทีเขาอยู่นอกจังหวัดด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นศูนย์เรียนรู้ศูนย์ต้นแบบเกษตรกรต้นแบบเนี่ยก็ถือว่าในจังหวัดสกลนครเนี่ยเราครอบคลุมนะครับแล้วก็มีตัวอย่างของเกษตรกรอยู่เยอะนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ที่จะเข้ามาเรียนรู้ดูงานนะครับได้องค์ความรู้จากศูนย์ศึกษาไปมีจำนวนเยอะมากครับ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าประชาชนทั่วไปนะคะที่อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยรวมถึงหลายๆจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยนะคะอยากที่จะไปเยี่ยมชมศึกษาดูงานนะคะจะสามารถติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างอะคะ
เอาง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของศูนย์ศึกษานะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือ Facebook ของศูนย์ศึกษาแล้วก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าติดต่อยังไงหรือแม้แต่ใน YouTube นะครับ
ค่ะ
เราก็มีองค์ความรู้ที่ขยายผลอยู่ใน YouTube ของเรานะครับช่อง YouTube ศูนย์ภูพาน Channel
ค่ะ
เราก็จะมีการขยายองค์ความรู้ต่างๆคือบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าไม่สามารถจะเดินทางมาได้
อืม
นะครับก็จะใช้ช่องทางสื่อต่างๆเหล่านี้ถ้าลองติดตามดูใน Facebook หรือในเพจของเรานะครับ
ค่ะ
เรายังมีการฝึกอบรมออนไลน์อยู่สม่ำเสมอทั้งปีนะฮะ
อืม อืม
อันนี้เนี่ยเราก็ สามารถจะติดต่อมาได้ผมขออนุญาตอาจจะฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เผื่อทางผู้ที่สนใจจะเข้าโทรมาปรึกษาหารือกับทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของศูนย์นะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรนะครับ 042 747 458 ถึง 9 มี2เบอร์นะครับลงด้วย58กับลงด้วย59นะครับ
อืม ค่ะ ผู้ที่ค่ะ
042 747 458 042 747 459ครับผมก็สอบถามได้แล้วมีหน่วยรับปรึกษาในเรื่องเหล่านี้อยู่ครับ
อืม สำหรับผู้ที่สนใจนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ท่านผอ.ก็บอกว่านอกจากที่จะเดินทางมาศึกษาที่ศูนย์แล้วเนี่ยใน YouTube Channel ของทางศูนย์นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูเรื่องราวที่ทางศูนย์เนี่ยก็ได้มีการสอนเกี่ยวกับการประกอบอาชีพต่างๆใช่ไหมคะเอาไว้อยู่ใน YouTube ด้วย
ครับ องค์ความรู้ต่างๆก็จะอยู่ในนั้นครับผม
อืมค่ะแล้วในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 แบบนี้ค่ะทางศูนย์เนี่ยก็ยังมีการเปิดให้เข้าชมโดยปกติไหมคะผอ.คะ
ใน2ปีแรกที่เกิดการระบาดอย่างค่อนข้างรุนแรงหรือเรายังจับทิศทางไม่ถูกนะครับ
ค่ะ
ก็ทำตามมาตรการของสาธารณสุขล่ะครับ
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวเราก็ปิดการให้บริการ
ค่ะ
ก็เป็นช่วงช่วงไหนที่มันดีขึ้นเราก็เปิดช่วงไหนที่มันเกิดการระบาดมากเราก็ปิดตามนโยบายทุกอย่างแต่องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยผมก็เลยมุ่งเน้นให้แต่ละกิจกรรมแต่ละหน่วยที่เขาทำเรื่องของการขยายองค์ความรู้
อืม
ก็ไปจัดทำเป็นวีดิทัศน์เผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆนะครับที่เรามาจุไว้อยู่ใน
อืม
Facebook หรือใน YouTube ของเราเนี่ยนะครับเพื่อให้
อืม
องค์ความรู้มันไม่ขาดไปจากคนอื่นนะครับผู้สนใจก็ยังเข้ามาดูมาชมได้ทั้งนี้เนี่ยเรายังทำเรื่องของการเปิดอบรมออนไลน์นะครับ
อืม อืมค่ะ
บางกิจกรรมที่สามารถจะเปิดอบรมออนไลน์แล้วพอได้ประสิทธิผลหรือประสิทธิภาพบ้างเราก็จะทำนะครับ
อืม
แต่ช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่ในปี 65 ขึ้นมาเนี่ยสถานการณ์การแพร่ระบาดดีขึ้นนะครับศูนย์เราก็ยังดำเนินการศึกษาดูงานได้ตามปกติครับ
อืม
แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของขั้นตอนวิธีการระเบียบในการเข้าชมนิดนึงนะครับเช่นต้องแจ้งชื่อมาก่อนคุณเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยได้รับวัคซีนกี่เข็มแล้วนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ยินยอมที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำหรือข้อกำหนดของศูนย์หรือไม่อะไรพวกนี้นะครับถ้าทุกอย่างลงตัวก็ทุกคนก็จะได้เข้ามาศึกษาดูงานเหมือนเดิมครับรวมแม้กระทั่งหลักสูตรที่เรามีการฝึกอบรมออนไซต์อยู่ก็ยังสามารถดำเนินการได้ในปัจจุบันครับ
อืม อืม อืมค่ะก็เรียกว่าก็ยังคงมีการเปิดให้ดูงานที่อยู่ภายใต้การควบคุมการแพร่ระบาดของทางกระทรวงสาธารณสุขอยู่นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะท่านี้อยากจะขออนุญาตสอบถามผอ.ค่ะถึงในเรื่องของการสนองพระราชปณิธานนะคะของในหลวงรัชกาลที่10ในส่วนของการสืบสานรักษาต่อยอดอะค่ะตอนนี้ทางศูนย์ได้มีการดำเนินการยังไงบ้างอะคะ
ครับ เราพยายามจะเคลียร์ปัญหาในเรื่องของแนวคิดด้านหลักเศรษฐกิจพอเพียงทุกอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของแนวคิดเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงยกตัวอย่างเช่นเรื่องทฤษฎีใหม่ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นสิ่งที่มันมีอยู่จริงและใครนำไปปฏิบัติเนี่ยสามารถจะรอดพ้นอยู่ในสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้นเราจึงเน้นหลักสูตรในเรื่องของการให้องค์ความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างของทฤษฎีใหม่เราได้จัดทำแปลงทฤษฎีใหม่เราได้จัดทำหลักสูตรเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ
ให้เกษตรกรรุ่นใหม่เข้ามาเรียนรู้เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างครบวงจรนะครับหรือถอดเรียกว่าเป็นหลักสูตรที่ถอดตำราของ
อืม
ในหลวงท่านออกมาเพื่อให้คนได้เรียนรู้โดยเรามุ่งเน้นในเรื่องของสืบสานงานของพระองค์ท่านนะครับยังคงไว้อะไรที่ดีเรายังคงรักษาแล้วก็เผยแพร่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
รักษาไว้ต่อยอดก็คือเรามุ่งเน้นที่จะมองไปข้างหน้า
อืม
ในเรื่องของการพัฒนาเกษตรในอนาคตนะครับ
ค่ะ
เรามุ่งเน้นที่จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆด้านการเกษตรเข้ามาร่วมใช้กับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับเราควานหาเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรพันธุ์ใหม่เกษตรกรรุ่นใหม่ ที่มีองค์ความรู้ด้านการศึกษา และกลับมาใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรเช่นพ่อแม่นะครับ ซึ่งคนเหล่านี้เขามีทักษะหรือความเป็นเกษตรกรอยู่ในตัวอยู่แล้วเราจับเขามาปรับกระบวนทัศน์ความคิดและส่งเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีทางการเกษตรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเป็นการต่อยอดจากเกษตรแบบเก่าสู่เกษตรกรรุ่นใหม่เกษตรกรแบบใหม่นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะลดขั้นตอนในเรื่องของการทำงานได้ลดเวลาลงลดแรงงานลงลดค่าใช้จ่ายลง
อืม
เพื่อให้เขาจะได้ไปทำอย่างอื่นได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งเกษตรกรรุ่นใหม่เหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของระบบแนวคิดความคิดเพราะพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เรียกมีการศึกษาพอสมควรนะครับบางคนก็จบมาระดับปริญญาตรีปริญญาโทก็มีนะครับหรือปวชปวสพวกนี้เขาจะมีการเรียนมาแล้วนะครับเขาก็จะเข้าใจหลักคิดต่างๆผมว่าก็เลยทำให้เป็นเลทที่เรากำลังจะพัฒนาร่วมกันระหว่างศูนย์ศึกษากับเกษตรกร
อืม ค่ะ อืม
พันธุ์ใหม่หรือเกษตรกรยุคใหม่หรือยังสมาร์ทฟาร์มพวกนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็มุ่งเน้นเรื่องพวกนี้ครับผมครับ
อืมค่ะพอพูดถึงเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยก็มีคนรุ่นใหม่หรือว่าเด็กๆเยาวชนที่เพิ่งจบการศึกษาต่างๆเหล่านี้นะคะหันมาให้ความสนใจกับทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริตอนนี้ก็มีอยู่ตอนนี้มีเด็กๆกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือว่าเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ผอ.กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วอะคะ
คืออย่างนี้ครับอย่างที่ผมนำเรียนนะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะตั้งศูนย์เรียนรู้มา
อืม
ในอดีตเนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งศูนย์มาจนถึงปัจจุบันเราก็มีศูนย์เรียนรู้ที่เป็นประเภทเกษตรกรเนี่ยอยู่ทั่วไปหมดไม่ว่าจะเป็น22หมู่บ้านไม่ว่าจะเป็น18อำเภอในจังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะ อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่เคยคิดจะทำก็คือเรื่องของ การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ประเภทโรงเรียน
อืม
ซึ่งเราเนี่ยได้เป็นผู้ริเริ่มในการจัดทำศูนย์เรียนรู้ประเภทโรงเรียนขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเครือข่ายโรงเรียนหลายๆโรงเรียนที่เป็นศูนย์เรียนรู้
ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นศูนย์เรียนรู้ประเภทโรงเรียน
อืม
เพราะเราพบว่าปัญหาสำคัญของศูนย์เรียนรู้ประเภทประชาชนหรือคนทั่วไปหรือเกษตรกรทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของอายุ เรื่องของสุขภาพ
อืม ค่ะ
นะครับเรื่องขององค์ความรู้ที่ลูกหลานบางทีก็ไม่มาต่อ ทำเป็นเกษตรกรเหมือนรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ
อืม อืม
เราก็เลยมีแนวคิดจะไปทำเรื่องของเกษตรกรรุ่นใหม่ไปทำศูนย์เรียนรู้ประเภทโรงเรียนขึ้นมาเพื่อให้หนึ่งเนี่ยมันไปจำกัดข้อผิดพลาดหรือข้อจำกัดในเรื่องของศูนย์เรียนรู้ประเภททั่วไป
อืม
หนึ่งเช่นเรื่องของแรงงานอย่างเงี้ยศูนย์เรียนรู้ประเภทโรงเรียนเนี่ยไม่มีคำว่าขาดแรงงาน
อืม
เพราะว่าจะมีนักเรียนมีคุณครู
ค่ะ อืม
ช่วยกันทำงานช่วยกันสร้างนะครับ
ค่ะ อืม
ศูนย์เรียนรู้ประเภทโรงเรียนไม่ขาดเรื่องคนไม่มีความรู้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคุณครูนั่นแหละที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ร่วมไปกับนักเรียน
ค่ะ อืม
และ ทำให้เกิดประโยชน์ร่วมกับชุมชนก็คือแนวคิดของเราเนี่ยนักเรียนชวนผู้ปกครองมาช่วยกันทำงานในแปลงเกษตรที่เราไปจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ประเภทโรงเรียนซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายโรงเรียน มากกว่า 4-5 โรงเรียนนะครับที่เป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ประเภทนี้และกำลังจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
และหลายๆโรงเรียนก็ได้ประสบความสำเร็จมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า Young Smart Farm เนี่ยเราสร้างจากเด็กพวกนี้แหละครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนประถมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมัธยม
อืม
นะครับในเครือข่ายเราก็กลายเป็น
ค่ะ
smart farm ได้ทั้งหมดครับผม
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าดึงกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะให้เข้ามาในการศึกษาและสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ผอเนี่ยช่วยฝากอะไรเกี่ยวกับทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้หน่อยค่ะ
ครับศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเนื่องจากพระดำรินะครับ จัดตั้งมาก็ปีนี้เข้าปีที่40นะครับ
อืม
มีการวิวัฒน์พัฒนาของเขาไปเรื่อยๆตามยุคสมัยและอนาคตนะครับเราอยากจะฝากว่าอยากจะเชิญชวนให้หลายๆท่านนะครับ
อืม
ที่ยังไม่ได้เคยมาที่ศูนย์ศึกษาเนาะ
ค่ะ
ได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะพัฒนาศูนย์ศึกษาเราเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
อันดับต้นๆของจังหวัดนะครับ
อืมค่ะ
จริงๆเราได้ทดสอบในเรื่องของการทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวมาแล้ว3ปีนะครับโดยเราเอาศูนย์ศึกษาเราเนี่ยเข้าไปประกวดหลายๆรางวัลนะครับ
อืม ค่ะ
และเราก็ได้รับรางวัลมาเยอะ
อืม
ทุกปีนะครับยกตัวอย่างเช่นเราได้รับรางวัลพิพิธภัณฑ์ดีเด่นประจำปีนะครับ Museum Thailand Award นะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะอืม
แล้วก็เราได้รับรางวัลเกียรติบัตรรางวัลพิเศษพิพิธภัณฑ์เพื่อชุมชนและสังคม The Best Museum for Community Award นะครับ และเรายังได้รับรางวัลในเรื่องของมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของกรมการท่องเที่ยวนะครับรางวัลพวกนี้มันเป็นรางวัลที่พิสูจน์ว่าเราพยายามมุ่งมั่นที่จะทำให้สถานที่แห่งนี้นอกจากเรื่องของ
อืม
เมื่อก่อนคนเข้ามาก็อยากจะมาหาความรู้เพราะว่า ไม่มีความรู้เรื่องทำมาหากินพอเรียนเสร็จแล้วก็กลับไปแต่วันนี้เรามุ่งมั่นที่จะให้องค์กรนี้เป็นแหล่งเรียนรู้แบบครบวงจรในเรื่องของการท่องเที่ยวเมื่อคนมาเที่ยวแล้วเอาความรู้กลับไปด้วย
อืม อืม
มันก็ทำให้ศูนย์ศึกษาเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม จำนวนมากคิดว่าหลังโควิดเนี่ยมีคนติดต่อเข้ามามากมายเหลือเกินที่จะเข้ามาดูงานเข้ามา เที่ยวเข้ามาดูว่าเอ๊ะศูนย์เรามีอะไรอีกมากมายนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะฝากไว้
ค่ะ
และอนาคตก็คงจะมีแอปพลิเคชันเรื่องการท่องเที่ยว
อืม
ท่านสามารถจะเข้ามาท่องเที่ยวในศูนย์ได้เองโดยไม่ต้องติดต่อมาเลยโหลดแอปพลิเคชันเดินเที่ยวตามจุดต่างๆที่เราได้ลงไว้ให้ก็จะได้องค์ความรู้กลับไปแต่ถ้าอยากจะรู้ลึกรู้รายละเอียดมากกว่านั้นก็ติดต่อเข้ามาตามขั้นตอนทั่วไปนะครับเพื่อเราจะได้จัดหลักสูตรจัดกระบวนการในการสอนให้กับ
อืม ค่ะ อืม
บุคคลที่สนใจได้ครับผม
ค่ะก็ถือว่าเป็นศูนย์การศึกษาที่เรียกได้ว่าน่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นศูนย์การศึกษาที่เข้มแข็งศูนย์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณโรจน์วัฒน์อินทุ่งผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้มาพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะผอ.ค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพลครอบครัวและประชาชนร่วมบริจาคโลหิตในโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิดบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาได้ที่โรงพยาบาลทหารและโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิตสู้ภัยโควิด -19